โอ้ย หน่อนี่ใหญ่มาก พุ้นนะ สะใจดี จู้ โอ้ แต่ละหน่อนี่งามอีหลีเด้อพุ้น <laughs> มาแต่ไสอะ
ไม่รู้
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
ตัวว่าไง
สิพากันไปหาหน่อไม้ มาเห็นปลาเข็งบืนในกลางทาง
ดิกดิกดิก
ที่ไหน
นี่ดิ
นี่ปลาเข็ง
สองตัว
มันขึ้นจากนี่แน่เลยนี่ มีแค่สองตัวนี่บอก
มาทางไหน
มาทางไหน บ่ได้
มาฝั่งนี้บอก
นั่นแหละ
น้ำหลายเลยนี่
เบรกรถหัวทิ่มเลย
เป็นหยัง โอ้ย
งูบ่หาหรือเอี่ยนนะบ่าวเคน
เนาะ
เอาไปเบิ่งดูน่ะ
หางคือเอี่ยนเลย
นั่นน่ะบ่าวเคน เฮ้ย เบิ่งดู งูหรือเอี่ยน
งู งูโค้งแบบนี้
งู
งูตาเหบ่
บ่แม่น งูอีหยังบ่รู้อะ ดีพี่น้อง
งูป่าเพิ่นน่ะนะ เออ งูนี่งูตาเตื้อ แม่นบ่
นี่งู
เออ แม่น งูตาตัวมันประกัด มันบ่มีพิษ
เออ ปล่อยมันไปซะเลย
แล้วก็ปลาไหล โอ้ บ่แม่นเนาะ
แต่ว่าปลาเข็งบืนนี่นะ ได้สองตัว นำไฮ่นานี่เดี๋ยวบ่มีบ่
มันก็สิมีครับแหละ
เอาซะก่อน เจอปลาบืน
เมื่อกี้ปลาเข็งตัวนี้
โอ้ย
ดิ้ง
เนาะ
ที่ว่าเสีย
เอ้า เจ้าของรถเพิ่นนี่ไปไสบัดนี้
เพิ่นลงไปเบิ่งปลาทางไหน
เออ ไปหาปลาบืนคือกันบ่ เตรียมเสียมว่าจะไปหาหน่อไม้ ไป ไปต่อเฮาก็เผื่อเจออีกอะ
ได้สองตัว
เออ เอาไปปล่อยสระเฮาบ่กิน
เนาะ พอดีเลย
เออ ฉันก็เอาไปปิ้ง อ่ะ แม่ไข่แหละ
แม่ไข่
เป็นได้ทั้งสองอย่าง นี่แหละ มันมาจากนี่แหละ มันมีท่อนี่ดิ
ขึ้นไปแต่หั่นแหละ
แล้วปลาหญ้าบ่มีติ มาแค่สองตัวนี่บ่
มีปลาใหญ่ดิยักยักอยู่บ่
เออ ไป ไป หาหน่อไม้ โอ้ เสียมเฮา เอาเสียมยาวมาอันเดียวมื้อเนี่ย เพราะว่ามันมีแต่ตัวสูงแล้วเนาะ
ใช่ เอาปลาสูงไป
<laughs> เอาไว้ใต้เบาะรถก่อนพี่น้อง ปลา ถ้ารอดก็สิเอาไปปล่อยลงสระเจ้าของ เพราะว่ามีน้ำแล้ว ถ้าบ่รอดก็เอาไปปิ้ง สองตัว อ้วนๆ บืนมานำทาง อันนั้นนึกว่าเอี่ยนซะดอก แต่เอี่ยนโคก มื้อนี้เอายาจุดกันยุงมานำ มื้อนี้เข้าดอนน้อยจ้ะ เลาะตามที่เคยพาพี่น้องมาค่ะ เลาะตาม ลำห้วย อยู่ตามทุ่งนาเนาะบ่าวเคนเนาะ คู่มื้อเขาจะเข้าป่าใหญ่จ้ะ แต่เข้าไปแล้วเมื่อวานนี่ค่ะ ฮอยคนหาหลายหลาย พี่น้องก็ว่าบ่มีคนหาแต่มันคือหลายแท้ ป่ามันกว้าง มุมที่บ่าวเคนสาวติ๊กเข้าไปก็ถืกจังหวะ คนยังบ่เข้าก็โชคดีไปเนาะ แต่เมื่อวานเผื่อสิเจอมุมที่คนบ่เข้ามันก็โอ้ย ทางย่างเข้าไปนี่ค่ะ ฮอยเพิ่นแต่งไว้นี่กองอุลุเอเล่อยู่ เข้าไปไกลเติบเมื่อวานนี่กะ ไป มื้อนี้มาลุ้นกัน บ่ได้มานานแล้วมุมนี้ สิหมานส่ำใด หน่อแรก หน่อแรก อุ้ย หั้นดิ อีกหน่อหนึ่งบ่าวเคน ลายๆ อยู่ๆ
ลาย
ใช้เสียมสับเอาหน่อหั้นเนาะ
อยู่ข้างในเลย
มื้อนี้เสียมเฮาบักยาว เป็นมือแม่นาคพระโขนงมื้อนี้ ได้อยู่ออกมาทางสิละ แล้วก็อีกหน่อหนึ่งพุ้น ทางบ่าวเคนพุ้น สรุปกอนี้ได้สามหน่อ ลายเพิ่นงามขนาดเลยจ้ะ ไผ่ป่าเด้อนี่เด้อ หน่อบักใหญ่ อุ้ย กอนี่ หน่อสวยมาก บักใหญ่เลย สองหน่อพุ้นจ้ะ พุ้นเด้ หน่อหนึ่ง ส้มแป๊ดใส่เลย
สิไหลเข้าไปในกอ
ตกน้ำได้บ่เคน ค่อยๆ ยืด เออ น้ำขึ้นจ้ะ เห็นดิ
น้ำขึ้นแล้ว
กอข้างในพุ้นก็
เออ ข้ามไปเบิ่งก่อนเด้อ น้ำเลย
ไปผู้เดียวโลดเด้อ โอ้ ยังบ่ เอาเสียมไหม
ต้องใช้เสียม
ติ๊กส่งเสียมให้ ยังหน่อหนึ่งบ่เคนวะ สี่หน่อก่อนนี่ โอ้ย หน่อนี่ใหญ่มาก คุณนะ สะใจดี ฟังเสียง ฮะ มีอีกดิ
มีหน่อหนึ่ง
ฮะ โอ้ย ออนซอนหน่อใหญ่คักมุมนี่
เป็นหน่อใหญ่ๆ
ไม่ใช่แล้ว เสียมยาวนี่ คุณนะ
บาทเดียว โอ้โห ตุ้ม หน่อผู้ใดเป็นนี่
ว้าว เอาแข้งนี่ บักใหญ่หน่อนี่
เอาไปดูก่อน
ยังอีกหน่อนึง
มานี่ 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 นั่นแหละ
มาแล้ว เสียมสั่งได้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่ดิ ถือด้วยป่ะนี่ สีสวยมาก อันนี้บอกสมจะออกเหลืองๆ
อ๋อ โถ่ นี่คัก
โอ้ย สวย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 
โอ้
สวยมาก โอเค
หน่อบ้าไง เข้าไปเปิดข้างในอีก ขอบคุณ
เบิ่งดูค่ะ ใหญ่อีดี เราค่อยแต่ง นี่สีเพิ่น สีสวยสวย นี่ละเอิ้นเด้อ ไปส่องมึงดู บ่มีแล้วไปก็ไม้ โอ้ย ออนซอนหน่อไผ่บ้าน หน่อนี่ สูงแล้วพุ
หน่อแดงๆ
เอาได้แล้ว เอาหน่อนี่ หากยังมันหนีบเนาะ สับได้ก็บ่ลงเนาะ บ่เคนเนาะ
ใช่ มันหนีบแน่นอนล่ะ
ได้หน่อหนึ่งจากสติ๊กสเปซหน่อไม้ส้ม
โอ้ โอ้ เสียมเฮามันยาวเด้
มันต้องเสียบแนวเฉียง เออ
หน่อใหญ่
บ่อึดหน่อไม้ไผ่บ้าน ฟากพุ้นก็หน่อบักใหญ่ แต่ว่าถืกหนีบคือกัน โอ้ย พุ้นน่ะ
ลึก
ปอกเมืออันนี้ค่ะมันใหญ่โพด นี่ กึ่งดึงอยู่สองหน่อค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็บักใหญ่ แต่เบิ่งแล้วว่าถ้าสับได้ก็เอาออกบ่ได้จ้ะ ก็เลยบ่เอา เอาไป โอ้ เอาออกบ่ได้เด้ซะ เสียดายมัน พอ หน่อไม้ส้มได้อยู่สองขวด ข้อเด้ เออ มา แต่งซุมนี้เอาข้อนำ เป็ดหน่อไม้ส้มนำกัน บ่ปอกก็ได้จ้ะ ถ้าเฮาบ่ปอกเมือนี่มันสิบ่แข็งหน่อไม้ค่ะ เฮาปอกเมือมันจะแข็ง แต่ว่าไผ่บ้านค่ะ บ่เป็นหยัง หลมอยู่บ่ <laughs> หน่อนี่หลมกระเป้อยู่บ่ ปากใหญ่ หนึ่งหน่อ แล้วก็อีกสองแหนงทางพี้
อ๋อ ทางสาวติ๊กเห็นบ่
จ้า โอเค เข้ามาในพี้ก็ได้ เข้ามาในกอพี้ก็ได้ พี่น้องเห็นบ่ แหนงเด้อนี่
แหนงมากใหญ่ เฉพาะแหนง
ซ่อนแต่เสียมนี่แหละ สับหน่อใหญ่ส่ำใดก็ฟาดเทื่อเดียว จวดๆ เลย หน่อหนึ่ง อีกแหนงหนึ่งจ้ะ ข้างหน้า
โอ้โห มีจักหน่อนี่เข้ามานี่
จักหน่อ
เห็นหน่อเดียว
เห็นหน่อเดียว มุดออกมาบัดนี้
โอ้โห มาแล้ว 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 นี่
เอ้า มีหน่อสั้นนำ เห็นดิ สามหน่อ
เฮ้ย กลับมา
ได้เสย เก่งขนาด นึกว่าสิบ่ได้เลยได้นี่
อีกสองกอ ไหลลงมาเสย
หน่อส้มแป๊ดพอดี
เทียน
<laughs> เป็นลำเทียน
อีกไหม
เดี๋ยวจะแต่ง ที่บ่าวเคนเป็นคนสับ สาวติ๊กเอามีดมานำมื้อนี้ แต่งมือเลยจ้ะ เหลือแต่บ่ได้ปอกอะไรเนาะ
ปอกที่บ้าน
จักหน่อบ่าวเคนข้างใน
ตอนนี้เห็นสองสามหน่อ
สองสามว่าซั่น ถ้าสาวติ๊กเนี่ย หนามเกาะแขนเกาะอันนี้ไว้แหละ โอ้ นี่หนึ่งหน่อ
นี่ เอาจังได๋
เอาจังได๋ สองหน่อ
ที่สาม
พุ้น ถึงหัวพุ้น ย้อนแสง อีตะเวนเหลื่อมมาบมาบใส่กล้องอยู่ อ่ะ หน่อนี้
โอ้ย ตัว
เอาได้บ่ บ่ได้ก็ต้องใช้เสียมเด้อ
เอาได้แต่หัก หักบ่ได้
ปลาก็จนตื่นนำ
นี่หน่อไม้โผล่จากน้ำนี่ <laughs> เห็นแต่ปลาย หนีน้ำก่อนใช่ไหม
หนีน้ำก่อน ได้จักหน่อเข้ามาสอง
หก
หกหน่อ ไปอยู่ข้างหลัง หลบด้ามเสียมเอาเด้อ บ่าวเคนว่าบ่มีตาหลังเด้อ เสียบให้เบิดก่อนบ่าวเคน ค่อยไล่เอา โอ้ เสียงปลาโดไล่สวบเหยื่อ พี่น้องบ่ได้ยินนำดอก ปั๊วปั๊วอยู่ เสียงปลาไล่สวบ กับปลาโดแหละ เด้ มาแล้วเด้ บริการถึงที่ อีกหน่อนึงอยู่ในกอโพด น่าจะเอาบ่ได้ โอ้ย สามสี่หน่ออยู่นี่ก็ได้
แดงๆ เลย
ได้ยินเสียงต้ามรถไหมยัง
เอาไว้ นี่ดิ มา มา มา
ทำหน่อไม้ตกน้ำเนาะ
ลอยอยู่ได้ล่ะ ลองเบิ่ง เพิ่นสิลอยเนี่ยก็ได้
โอ้
ลองเสียงเบิ่ง
เสียงตามเลย อีกข้างหลังก็หน่อนึง
มันคนเด้ หน่อไม้เด้
โอ้ คนตกลงไปกับปลาโดสวบเลยแหละ นี่หน่อนึง หน่อสูงเบิดแล้วเด้อ
หน่อดิน
หน่อดินบ่มีแล้วเด้อ หน่อสูงเป็นหน่อเหี่ยวหน่อบินเบิดแล้วหน่อไม้ ปลามันอยู่ในอุ่มไผ่ตรงนี้แหละ มันไล่สวบเหยื่ออยู่ปัวปัวอยู่น้ำแบบกระจาย โอ้ย หน่อใหญ่ๆ เพิ่นเอาไปก่อนเลยแต่โต
เอานี่ เมื่อกี้มันไหลลงมา แล้วก็
ป้ามันตกมาพี่
มันตกมา
เอาบ่
เอามา
โอ้ย ตัวนี้อยู่ในกอบ่คือเอาบ่ได้ ถึงสับได้ก็เอาออกบ่ได้ นี่นี่ แดงๆ อยู่ในกอนี่ สามหน่อก่อน พากันออกจากดอนหน่อไม้แล้วจ้ะ นี่ เริ่มจากสองกอนี้ เลาะมานี่ รอบนี้บ่ทันหมู่จ้ะ มีคนเข้ามาหาก่อน แต่ก็ได้อยู่ มันหักบ่เต็มสองเป้ เหลืออีกน้อยนึง ว่าสิพากันแวะสามสี่กอข้างทางนี่ ทางเมือนี่
มันเต็ม
นี่ดิ นี่จะหน่อสมๆ แบบนี้เลย โอ้ กูปีเขามาเอานี่เป็นสอบอยู่ 3 มื้อพุ้นนะบ่เคนเนาะ ปีนี้คน
ข้างๆ ตอนเพิ่มมีหน่อแดงๆ
แม่น
ให้พี่น้องเบิ่ง
ปีนี้คนหาหน่อไม้หลายยอมรับเนาะ
ใช่ หลายดี
แต่มันก็ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าถึงว่ากูปีหัน พี่น้องจำได้บ่ บ่เคนสาวติ๊กพามามุมนี้ค่ะ โอ้ มาเอาอยู่ 3 มื้อผู้ มื้อละเป็นสอบเป็นสอบ ขนเมือแทบบ่ไหวเนาะ แต่ปีนี้กอละหน่อ นี่ เลาะริมๆ นี่บางกอก็ถืกเพิ่นเอาไปก่อนจ้ะ นี่ ไป เดี๋ยวไปเลาะข้างทางต่อเนาะ ปลาเข็งเฮายังบ่เนาะ มันทนได้ปลาเข็งเนาะ นี่ดิ เต็มแล้วเป้นึง ยังอีกเป้นึง
เป้ครึ่ง
เป้ครึ่งละ <laughs> ทางไปโหดขนาด สาวติ๊กลงย่างเอา บ่กล้าขึ้นนำ โอ้ จะเลือก มันลื่น มันลื่นมากเลยเด้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ เหมือนจะแดด พอแดดบ่ถึง 5 นาทีก็ครึ้มมาอีก บ้านพี่น้องตกอยู่บ่จ้าฝน บ้านสาวติ๊กตกก็แจ้งอยู่ได้ ลินๆ บ่ถึงกับแฮง สิพากันเข้านี่จ้ะ ดอนข้างหน้านี่เห็นบ่นะ ดอนน้อยๆ นี่ ให้อยู่บ่ หน่อสูงเด้ได้บ่ มีสองหน่อ
ลงไปเอาปุ๊บ ลงน้ำเด้อ
สิลงมาละ สิลงมาละ ค่อยๆ โอ้ เหยียบหน่อไม้ ค่อยๆ แหย่
ค่อยเอา บอกหน่อนี่ก็ฮอดบอก ไปดิ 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 โอ้ เตรียมรบก่อน
จู้ โอ้ แต่ละหน่อนี่งามอีหลีเด้อพวก หาวิธีเอาหน่อหั้นลงมา แต่มันสิลงแล้วล่ะจ้ะ
ลงแล้ว
พากันออกมาเลยพี่น้อง ดอนนี่บ่มี เข้าไปได้แต่ทางเข้านี่เลย เข้าไปลึกๆ เลย มีแต่ฮอยคนหาเลย
คนหาก่อนเลย
บ่เป็นหยัง ได้เป้ครึ่ง
ธรรมดา มื้อหลายมื้อน้อย
แต่งเอาเลยบ่เคน
ไปแต่งก็เมือ หน่องามเลย
งามงามเนาะ
เทียนลื่น
ได้เป้ครึ่งปะ เฮาก็ลาพี่น้องเมือแล้วจ้ะ
ครับผม
ดอนหน่อยดอนหลายแล้วแต่มื้อเนาะ
แม่น เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า